สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสวัสดียามเช้าเช้าวันพฤหัสบดีที่ สาม สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับการวิเคราะห์กราฟทองค่ะสำหรับกราฟทองวันนี้แท่ง day นั้นจบเป็นแดงสวยงามค่ะ เมื่อวานนะคะต้องบอกว่านะคะทิ้งดิ่งลงมาค่ะ ไปแตะที่ area ราคา หนึ่งเก้าห้าสี่ห้าห้า นะคะแล้วกดราคาลงมาที่ราคา หนึ่งเก้าสามสามสามห้า ตามที่โค้ชแพมวางแผนไว้เลยค่ะนะคะในส่วนของเมื่อคืนนะคะ เลือกที่จะลงเดี๋ยวเรามาดูเช้านี้จะว่ายังไง ต้องบอกว่าวันนี้ต้องเล่นแผน sell ต่อค่ะ เพราะว่ากราฟทองนั้นมีแรง sell และที่สำคัญค่ะ หลุดเรียบร้อยค่ะ หลุดแนวรับ เอช สี่ โยก เอช สี่ อยู่ตั้งนานในส่วนของ Day ก็เลือกทางแล้วว่าลงนะคะ และในส่วนของ เอช สี่ ค่ะ คือเห็นแล้วว่าเลือกทางลงนะ ไปดูกันว่าเราจะ sell ที่ไหนยังไงวันนี้แนวรับนะคะ อยู่ที่ว่านะคะมีแรงถึงไหมราคา หนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งเก้าสองสาม นะคะ แล้วก็ถ้าหลุดรับนี้นะทุกคนนะมีโอกาสมาถึงรับล่างเลยก็คือราคาราคา หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ ราคา หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ นั่นเอง ไปดูที่ time frame เอช สี่ ค่ะ time frame เอช สี่ นั้นจบเป็นเขียวเล็กน้อยนะคะ แต่ต้องบอกว่ากราฟทองหลุดเทรนมาแล้วนะคะขออภัยหลุด sideway นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ หลุดมาเรียบร้อย ลักษณะตรงนี้คือหลุดนะ pattern ตรงนี้จะต้องเลือกที่จะไปต่อเท่านั้นนะคะ ก็คือพยายามจะกดลงต่อ แนวรับต่อมาอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่โซนนี้เลยค่ะนะคะ ประมาณ สองศูนย์สองสี่ โซนนี้นะคะ ซึ่งจะมีนะคะแนวรับชุดนี้อยู่นะ พอมาถึงชุดนี้อาจจะมีเด้งเล็กน้อยนะคะ อาจจะมีการย้อนกลับไป ถ้าขึ้นไม่ได้ก็กดลงต่อ นั่นคือ pattern นะคะ เป็นรูปแบบนะ โอเคนะคะสำหรับกราฟทองอันนี้ในส่วนของ เอช สี่ นะ มีโอกาสลงเพราะว่าตรงนี้เขาขึ้นไม่ได้แล้วนะคะ ตรงเมื่อคืนที่เรา sell กันมาตรงนี้นะคะ ก็คือกราฟเลือกที่จะลงขึ้นไม่ได้ เขาเรียกว่าหลุดนะคะหลุดแนวรับแล้วพร้อมที่จะลงไปหลุดแนวรับต่อไป ไปดู time frame เอช หนึ่ง time frame เอช หนึ่ง จะเห็นได้ว่าเมื่อวานค่ะนะคะกราฟก็ยกขึ้นไปนะคะ แล้วสุดท้ายก็เลือกกดราคาลงมา แล้ววันนี้ก็โค้ชแพมจะเลือกเล่นแผน sell อีกนะคะ อาจจะมีการ sideway ตรงนี้นิดนึงค่ะนะ sideway นะคะ จริงๆก็แพมมองว่าถ้ากราฟขึ้นไม่ได้จะมีการกดราคาลงมาต่อนะ ก็คือจะเลือกไม่ขึ้น จะมีการกดราคา วันนี้ก็อยู่ที่ว่านะคะดูทรงตรงนี้เดิมเป็นรับขากลับเป็นต้านนะนะถ้าขึ้นไปก็มีโอกาสลงหรือว่าถ้าขึ้นไม่ได้ก็เลือกที่จะลงไปเลย เพราะว่าถ้ากราฟมีแรงไม่มีใครซื้อเข้ามาก็จะมีแต่คนขาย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 และขายนะคะโอเค วันนี้ต้องดูว่ากราฟโยกมาที่นี่หรือเปล่า ถ้าโยกมาแน่นอนนะคะ ก็จะมีโอกาสลงต่อนะคะมี สอง จุดนี้นะคะหนึ่งโยกขึ้นมาแล้วกดลง สอง ลงไปได้เลยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากกราฟ day นั้นมีแรง sell นะคะก็รอรูปแบบ pattern ก่อนก่อนก็ได้ เพราะว่านะคะกราฟธรรมชาติของกราฟมันจะลงจะต้องสร้าง high ที่ต่ำลง แล้วก็สร้าง low ที่ต่ำลงโอเคนะคะ แนวรับอย่างที่บอกค่ะ ราคาแนวรับแรกนะคะ ราคา หนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งเก้าสองสี่ และราคาแนวรับต่อไปราคา หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ และ หนึ่งเก้าหนึ่งห้า นะคะ นี่คือในส่วนของ time frame นะ เอช หนึ่ง ที่เป็นโซน sell นะคะโซน sell บางครั้งไม่ถึงนะคะเทรดเดอร์บางครั้งไม่ถึงเราต้องดูรูปแบบ pattern แท่งเทียนของกราฟนะ วันนี้สำหรับในหนังสือโค้ชแพมมองว่า นะคะ เอ็ม ห้า หรือ เอ็ม สิบห้า นะคะ จะมีการ sideway แล้วก็อาจจะเป็นหน้า ยี่สิบเอ็ด นะ เล่มสี รูปแบบแท่งเทียนเล่มสีม่วงนะ หน้า ยี่สิบเอ็ด มันจะเป็น pattern การลงนะคะ หน้า ยี่สิบเอ็ด เมื่อวานเป็นลักษณะ pattern ของการลงเช่นกัน จะมีความคล้ายเมื่อวานนะ หน้า เจ็ด ด้วย หน้า เจ็ด นะคะ หน้า เจ็ด แล้วก็หน้า ยี่สิบเอ็ด นะคะ มีโอกาสลงแบบนี้เลยค่ะ โอเคนะคะ อัปเดตกราฟทองเช้านี้ค่ะ แผนการเทรดนะคะ สำหรับใครที่มีหนังสือนะคะ คัมภีร์รูปแบบแท่งเทียนเงินล้านแล้วก็ลองเปิดหนังสือขึ้นมา แล้วก็นะคะ สำหรับใครที่สนใจหนังสือเล่มสีม่วง เพื่อดูรูปแบบเพื่อให้จำรูปแบบให้ได้ การที่จะท่านจำรูปแบบได้มันจะทำให้ท่านนะคะ ร่ำรวยหรือว่าได้เงินจากตลาดนี้มาก จะทำให้ท่านมั่นใจ รู้การวิ่งของกราฟ รอกราฟได้ รู้ว่ากราฟจะลงมันจะเป็น pattern แบบนี้แหละ เดี๋ยวมันก็ลงนะคะ สำคัญก็คือทำให้เทรดเดอร์นะเข้าใจและทำเงินได้นั่นเอง ถ้าท่านไม่เคยเห็นรูปแบบเหล่านี้เลย ท่านจะคิดไม่ออก แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องใช้รูปแบบไหน ดังนั้นนะคะสำหรับใครที่มีหนังสือแล้วค่ะโค้ชแพมจะใช้หนังสือนี้ในการ guideline คุณ และทำให้คุณเข้าใจว่า pattern ของกราฟจะเป็นยังไง และจะทำให้คุณประสบความสำเร็จและมั่งคั่งร่ำรวยในตลาดนี้มากขึ้น ขอให้ท่านนะเรียนรู้ฝึกฝนนะคะ จนกว่าตัวเองจะเข้าใจและสำเร็จในตลาดนี้ เป็นกำลังใจให้เทรดเดอร์ทั่วโลก ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียน แล้วก็ตั้งใจศึกษา เพราะวิชานี้คือวิชามหัศจรรย์ ถ้าเรียนรู้แล้วรู้เลยและสามารถทำเงินได้ตลอดชีวิตนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปค่ะ สวัสดีค่ะ